สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ป้องปาย พบกับ หนึ่งเก้าหนึ่ง หมู่สี่นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปสักระยะหนึ่ง วันนี้เราก็จะมาพบกับ กวนมะม่วงของยายขยันนะครับผม วิธีการเป็นจั่งใดนั้นไปเบิ่งกันเลยเด้อครับ กวนมะม่วงเราสิใช้บักม่วงสุกเด้อครับ หลังจากที่เก็บบักม่วงสุกมาแล้วเราก็สิเอามากองกองไว้จั่งซี้ล่ะครับ พอกองเสร็จแล้ว เราก็สิเอามาปอกเปลือกออก พอปอกเปลือกออกแล้วก็เราก็สิขูดเอาแต่นวลมันล่ะครับ นวลมันหวานหวานใส่บักม่วงสดฉ่ำฉ่ำทุกพันธุ์เลยครับ ว่าสิเป็นพันธุ์โชคอนันต์ พันธุ์อิหยังต่างต่างนานาก็ใส่เข้าไปสมาปิ เสร็จแล้วหลังจากที่กวนเอาแต่เนื้อมันแล้วเราก็สิมาเคี่ยว เคี่ยวใส่ไฟแบบนี้นะครับ ใส่กระทะแล้วก็เคี่ยวเคี่ยว เคี่ยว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 นั่งเคี่ยวอยู่หั้นล่ะ นั่งผิงไฟอยู่หั้นล่ะ เลานั่งเคี่ยวเคี่ยวจนว่ามันสิออกคือจั่งเยลลี่นี่ล่ะครับ แล้วก็เที่ยวเทิงหยีตาหยีตาควันหลาย นี่เคี่ยวเสร็จแล้วล่ะ เลาก็สิ ถิ้มไว้ให้มันเย็น ถิ้มไว้ให้มันเย็นแล้วล่ะ เลาก็สิไปใส่ใน อ่า เขาเรียกว่าเอาไปตากแดดนะครับ เอาไปตากแดดไว้ เอาไปตากแดดไว้ให้มันแห้ง แห้งซะก่อน เราจั่งสิมาเฮ็ดผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาซะเลาก็ยังเฮ็ดได้อยู่เดะ บ่แม่นว่าเลาเฮ็ดบ่ได้ เนี่ย เห็นบ่ อันนี้มันแห้งแล้วเราก็สิเอามาฉีก เห็นบ่ ฉีก กึกกึกกึกอยู่จั่งซี้ล่ะ ฉีกเสร็จแล้วเราก็สิเอามาตัด เอามาตัดแล้วก็เราก็สิบรรจุใส่กล่องเอาไว้ขายเด้อครับเด้อ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้เด้อครับ อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากบักม่วงกวนของยายขยันได้เด้อครับ นี่ล่ะครับ เราก็ฉีกฉีกออก ค่อยค่อยฉีกออก นี่เห็นบ่ ตัวนี้ที่อัน อันนี้ตากยัง ยังบ่ทันได้ ได้ที่พอนะครับ เบิ่งมันสิเป็นเหลืองอุ้ยหุ่ย เป็นตาแซ่บ เวลาเคี้ยวเป็นหนึบหนึบคือจั่งเยลลี่ เป็นเอกลักษณ์นะครับของบักม่วงกวนเลาสิบ่ บ่ค่อยมีรสชาติ บ่รส รสบ่ออกเปรี้ยว แต่ว่าหวานเลยนี่ครับ ก็ใส่กล่อง ลูกสาวเลาก็สิมาใส่กล่อง ตัดเป็นข้อข้อใส่กล่อง กล่องละยี่สิบบาทนะครับ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้เด้อครับ ตามไลน์ที่ให้ไป นี่เป็นตาแซ่บคัก สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม ช่วยกันกดซับตะไคร้แหน่เด้อครับ บ๊ายบาย